สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันพุธวันที่ 18 มิถุนายน 2025 วันพุธในสัปดาห์ที่ 11 เทศกาลธรรมดาก็เช่นกันนะครับยังเป็นเรื่องราวของบทข้าแต่พระบิดาโดยนักบุญซีเปรียนพระสังฆราชพระสักขีที่นำมากล่าวในหัวข้อวันนี้ก็บอกว่าพระอาณาจักรจงมาถึงน้ำพระทัยจงเป็นไปในแผ่นดินเมืองในสวรรค์เป็น เนื้อหาเป็นข้อความหนึ่งในบทข้าแต่พระบิดาที่เราสวดนะครับเราภาวนาต่อไปว่าพระอาณาจักรจงมาถึงในที่นี้เราขอให้พระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าปรากฏมาเพื่อเราเช่นเดียวกับเรา ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่สักการะท่ามกลางเราแน่นอนทีเดียวไม่มีเวลาใดที่พระเป็นเจ้ามิได้ทรงครองราชย์มิฉะนั้นแล้ว สิ่งซึ่งเป็นอยู่ร่วมกับพระองค์เสมอ และจะไม่จบสิ้นลงเลยจะมีเวลาเริ่มต้นไม่ได้สิ่งซึ่งเราทูลขอคือให้พระอาณาจักรซึ่งพระเป็นเจ้าได้ทรงสัญญาไว้แก่เรานั้นจงมาถึง พระอาณาจักรซึ่งพระคริสต์เจ้าได้มาด้วยพระโลหิตและพระทรมานของพระองค์ฉะนั้น เราซึ่งแต่ก่อนเคยเป็นทาสอยู่ในโลกแต่ นี้ไปเราจะครองราชย์ภายใต้การปกครองของพระคริสต์เจ้าตามพระสัญญาของพระองค์ ท่านทั้งหลายผู้ใดรับพระพรของพระบิดาของเราเชิญมารับอาณาจักรซึ่งได้เตรียมไว้สำหรับท่านตั้งแต่สร้างโลกมาอย่างไรก็ดีพี่น้องที่รัก อาจ เป็นได้ที่อาณาจักรของพระเป็นเจ้าซึ่งเราปรารถนาอยู่ทุกวันคือองค์พระคริสต์เจ้าเอง เพราะการเสด็จมาของพระองค์นี่แหละที่เราปรารถนาพระองค์ทรงเป็นการกลับคืนชีพของเราเพราะเรากลับคืนชีพในพระองค์อาจเป็นที่เข้าใจได้ด้วยว่าพระองค์เองคือพระอาณาจักรของพระเจ้า เพราะเราจะครองราชย์อยู่ในพระองค์และเป็นการดีที่เราจะทูลขออาณาจักรของพระเป็นเจ้า เพราะแม้ว่า จะเป็นอาณาจักรสวรรค์แต่ก็เป็นอาณาจักรฝ่ายโลกด้วยแต่ผู้ที่ได้สละโลกแล้วจะได้เป็นใหญ่โดยได้รับตำแหน่งและอำนาจในอาณาจักรนั้น ทุกสิ่งที่พระคริสต์เจ้าได้ทรงกระทำได้ทรงสอนคือน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าอันนี้หมายถึงความสุภาพในชีวิตประจำวันมั่นคงในความเชื่อสงบเสงี่ยมในวาจามีเมตตาธรรมในกิจการมีระเบียบวินัย ไม่มุ่งร้ายต่อใคร เพียรสู้ทนการมุ่งร้ายจากผู้อื่นรักษาสันติระหว่างพี่น้องรักษารักพระเป็นเจ้าด้วยสิ้นสุดดวงใจรักพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นบิดา ยำเกรงพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ทรง รักเรามากกว่าสิ่งอื่นการยึดมั่นในความรักพระองค์และการยืนยันยืนอยู่บนแทบเชิงกางเขนของพระองค์ด้วยความซื่อสัตย์กล้าหาญเมื่อพระนามและพระเกียรติของพระองค์นั้นถูกลบหลู่แสดงให้เห็นการยึดมั่นในความเชื่อของเราด้วยวาจาสู้ทนความทุกข์ด้วยความภาคเพียรและยอมรับความตายด้วยความไว้วางใจเพื่อมงกุฎที่เราจะได้รับนี้นี่คือความหมายของความปรารถนาที่จะอยู่ร่วมกับมรดกของพระคริสต์เจ้าถือตามพระบัญชาของพระเจ้าถือตามน้ำพระทัยของพระบิดาครับพี่น้องก็ขอให้พระอาณาจักรจงมาถึงน้ำพระทัยจงเป็นไปในแผ่นดินในสวรรค์นะครับ นั่นหมายความว่าอะไรพระอาณาจักรในที่นี้ก็หมายถึงความรักของพระบิดาเจ้านั่นเองและจริงๆในที่นี้ก็หมายถึงองค์พระเยซูเจ้าด้วยในความหมายที่นักบุญซีเปรียนก็บอกไว้หมายถึงองค์พระเยซูเจ้าการเสด็จลงมาของพระองค์การเสด็จกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์จากความตายและนี่คืออาณาจักรและเราที่มีส่วนเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าเราก็อยู่ในอาณาจักรนี้และเราก็จะ ได้รับ สิริโรจนาและรับเกียรติมงคลเช่นเดียวกันนะครับนี่สำคัญ ให้น้ำพระทัย จงเป็นไปในแผ่นดินดังในสวรรค์ในสวรรค์ มีอะไรน้ำพระทัยพระเจ้าในสวรรค์ก็คือปรารถนาที่จะให้มนุษย์นั้น เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ ปรารถนาที่ให้มนุษย์นั้นได้ ไปอยู่ในความสุขกับพระองค์เหมือนกับที่ตั้งแต่แรกที่พระองค์ทรงสร้างมานั่นเองโดยการ กอบกู้โดยการไถ่บาปโดยการเสด็จมาในโลกนี้เราทราบแล้วนะครับนี้เราเป็นความเชื่อของเราเรารู้อยู่แล้วให้น้ำพระทัยในแผ่นดินเนี่ยจงเป็นไปในแผ่นดินดังในสวรรค์น้ำพระทัยจงเป็นไปในแผ่นดินดังในสวรรค์นะครับก็ขอให้ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นในโลกนี้โลกปัจจุบันที่เรายังอยู่ขอให้ได้รับความสุขรับความบรรเทารับได้ด้วยความรักของพระเป็นเจ้าโดยผ่านทางพระเยซูเจ้าเป็นสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ขอให้เราได้ใช้ชีวิตในแต่ละวันของเราที่ดำเนินไปเนี่ยเราจะพบกับความทุกข์ยากลำบากพบกับความชื่นชมยินดีความสำเร็จความล้มเหลวดีใจเสียใจแล้วก็แล้วแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็อย่าลืมว่าพระอาณาจักรของพระองค์จงเป็นไปในแผ่นดินดังในสวรรค์หมายความว่าขอให้เราได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้า จริงๆแล้วก็สักวันหนึ่งนั้นเพื่อเราจะได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าในสวรรค์นั่นเองนะครับเพราะนั้นขอให้เราทำดีวันนี้อยู่กับเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างนำความชื่นชมยินดีและความรักของพระเป็นเจ้าไปอย่างทุกๆคนที่เราจะพบเราจะเห็นเราจะวิสาสะในวันนี้นะครับขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด